ส่วนคุณแม่ก็เสียชีวิตเช่นกันชื่อคุณบรรจงธนูธรนะครับ
อะไรครับน้องไม้ป้อนอะไรน้อง
เกิดประมาณช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี่เอง
ไก่ทอดเหรอ
โอ้โห ตามรายงานข่าวบอกว่า
คำเล็กๆนะคร
นาย ไมค์นันเนี่ย
ับเอา
คบหากับฝ่ายหญิงมาตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมด้วยกันแต่ตอนนี้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วแล้วก็เพิ่งจะ
ล่วงแล้ว ไม้คุณย่าให้คุณย่าทิ้ง ป้อนเลยป้อนเลย
เลิกรากันไปได้ประมาณสองเดือน นี่
ป้อนเลยลูกป้อนเลย
โกรธเคืองหรือว่าตามมาง้อฝ่ายหญิงและด้วยความที่รู้จักกันมานานก็พอจะรู้ว่า
เออกินเองด้วยป้อนให้น้องเลยดูน้องกระดิกเท้าเลยใหญ่เลย
บ้านหลังนี้เนี่ย ฝ่ายหญิงอยู่ห้องไหนประตูห้องที่ปิดแต่ว่าไม่ได้ล็อกจนกระทั่งบุกเข้ามาภายในบ้านได้นะครับ
เร็วๆน้องรออยู่ลูก เอาเนื้อเนื้ออ่าอันเล็กๆพอ
ได้ยินเสียงเรียกพี่ ก็ลงมาดูได้ยิน
มีกันเล็กๆให้น้อง
ที่เขากำลัง กำมือกำมือผู้ร้ายอยู่ ก็ลงมาช่วย
อันนี้
มาช่วยปล้ำเฉยๆ
น้ำตาล
มาน่าจะมามามาแต่ประตูหลัง ไม่ไม่ได้ปีนครับเปิดประตูเข้ามา
เก่งจังเลย
แล้วเดินขึ้นบันไดตามปกติ เพราะว่าไม่ได้ล็อกประตู
เนี่ยเล็กๆอย่างน้องกินได้
ก็ลงมาช่วยช่วยพี่พี่บอกให้
เล็กๆน้องกินได้
ให้เอาค้อน
ไม่เติมน้ำเลยว่าเราอยากกินก็น้ำคุณเติมน้ำ
เอาค้อนมาทุบมือ มือคนร้ายเอามีดออก
มันน้ำเอง
ก็
มาป้อนให้น้องอันเล็ก
ทุบออกออกเสร็จแล้วก็
น้ำแห้ง
ป้อนให้น้องป้อนให้น้อง
บอกให้วิ่งลงมาเอาเชือกอยู่ข้างล่าง ก็วิ่งเอาขึ้นไปข้างบนก็มัด
<laughs>
มัดเสร็จก็
ไม่ว่าป้อนให้น้องไงน้อง
แค่นี้ครับ
น้องไม้ก็จะกินอยู่ ตาลน้ำตาลมัมมัมมัมแล้วมัมมัม <laughs> อ่าหมูพี่ชายคนเก่ง โอ้โยกใหญ่เลย คุณ โอ้โหโยกใหญ่เลยได้กินไก่ทอดโยกใหญ่เลย
แต่หลานโดนแทงเยอะ โดนแทงหัวด้วย นมด้วยแล้วข้างหลังเต็มเลยก็บอก
พี่ไม้อะป้อนให้น้อง
สามสิบกว่าแผล คนที่
นี่ฮะนี่เป็นช่วงที่ทางญาติๆก็เดินทางไปรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชนะครับเพื่อนำไป
กินเองมั่งพี่ไม้กินเองมั่ง
บำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ
อร่อยไหมพี่ไม้
แทงทีสามสิบแผลนะ
หืม
เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่ง
ไม่อร่อยแต่หมดไปไม่รู้กี่ชิ้นแล้ว
ไม่ได้ช่วงหน้าพลาดเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าก็จะมี
ตาล
ปฏิทิน ดารา
ตาล
สำหรับปีปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็จะมา
หมู หมู
ท่านผู้ชมกฎกติกาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวติดตามได้
ป้อนให้น้อง
ค่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามนะคะเราพักกันสักครู่ก่อนค่ะรวมถึงช่วงหน้ามีข่าวเรื่องของคนหัวร้อนบนท้องถนนอีกด้วยนะคะ
เอา <laughs>
ร้อนในลาว
ขับรถปาดหน้ากันแล้วก็
วัดเยโร่ลาว
ได้ค่ะสักครู่ค่ะ
วัดเยโร่วะ
เอาลูกให้น้องให้น้อง
แคลเทรตซิลเวอร์ห้าสิบพลัสสูตรเฉพาะวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ตาล นั่งดูทีวีไม่ดูคนป้อนเลย
เร็วกว่าก็เหนือกว่า โฟปีศูนย์หนึ่งใหม่
ตาลนี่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 
ความเร็วสูงสุด
คุณตาล
ท่าไหนก็เป็นของนั้น แบบกระชับ Super Armor Stick ศูนย์หนึ่ง
ตา น
เช้าไม่มาเลยเช้าซื้อ ตัวนั้นมาเลย
กินให้หมดเลย ถ้าแข็งกินไม่ออกก็ไปให้ปู่ปู่มีฟัน
ก็ไม่อยากแล้วไม่เอาแล้ว